ตามติดแดนใต้กับผมมูฮัมหมัดวาฟีมัดดากะกุลครับ มนร.เปิดอาคารตาลิกาเพิ่มประจำมัสยิดเน้นบริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคมเพื่อพัฒนาเยาวชนคนรุ่นใหม่ในการใช้ชีวิตตามหลักการศาสนาอิสลามบรรยากาศภายในงานมีรองศาสตราจารย์ดร.รสคนแสงมณีอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารศูนย์สาธิตการศึกษาอิสลามหรือตาลิกาประจำมัสยิดมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งมีนายชาฟีอีเจล้อประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จงรักพลาไสยนายกสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์รองศาสตราจารย์ดร.อนิสพัฒนปรีชาวงศ์ผู้อำนวยการสถาบันอิสลามและอาหรับศึกษาซึ่งเป็นคณะสถาบันอิสลามที่ดูแลตาลิกาแห่งนี้โดยตรงและคณะผู้บริหารบุคลากรมหาวิทยาลัยให้เกียรติเข้าร่วมงานในครั้งนี้อย่างอบอุ่นโดยศูนย์สาธิตการศึกษาอิสลามหรือตาลิกาประจำมัสยิดมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ปี 2559 ที่ผ่านมาแล้วเป็นเวลาร่วม 7 ปีมานี้เพื่อให้บริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคมอีกทั้งยังเป็นการสร้างคุณธรรมจริยธรรมแก่น้องๆหนูๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ผู้เรียนได้รับความรู้ที่มากกว่าตาลิกาพื้นที่อื่นๆจากกระบวนการสร้างหลักสูตรที่ริเริ่มและคิดค้นมาเองของทางสถาบันโดยนักวิชาการของสถาบันอิสลามอาหรับศึกษามนร.ที่ริเริ่มหลักสูตรประยุกต์ใช้กับน้องๆหนูๆอย่างมีนัยยะสำคัญตอบโจทย์เนื้อหาวิชาการควบคู่กับกิจกรรมสนุกๆสันทนาการไปในตัวอย่างมีคุณภาพที่เหมาะสมกับวัยของเด็กเพื่อได้พัฒนาการเด็กนักเรียนในการใช้ชีวิตและการได้รับความรู้ตามหลักการศาสนาอิสลามอย่างแท้จริงซึ่งปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 109 คนเปิดสอนในระดับขั้นพื้นฐานเทียบประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 หรือ 6 ห้องเรียน 6 ชั้นปีโดยจัดการเรียนการสอนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 7:30 น.จนถึง 13 น.ซึ่งก่อนมีการเรียนน้องๆจะมีกิจกรรมละหมาดดูฮาเป็นกิจกรรมที่สร้างบรรยากาศดีๆเช้าๆให้เกิดความบรากาศก่อนเข้าสู่การเรียน ได้เปิด นาฬิกาหรือเปิดอาคารใหม่บรรยากาศเป็นไงบ้างฮะได้ขยายเพิ่มเติมอะไร
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ในส่วนของบรรยากาศการเปิดอาคารเรียนหลังที่2นะครับเป็นอาคารหลังใหม่ให้กับลูกๆตาดีกาเนี่ยก็คือ เป็นนโยบายของท่านนายกสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จงรักพลาไสยนะครับที่ท่านได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเรียนการสอนและก็การอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่เด็กๆและก็นักเรียนนะครับ ท่านได้สร้างอาคารหลังที่1นะครับเมื่อปี 2559 นะครับซึ่งมีจำนวนนะครับ3ห้องเรียนและก็1ห้องสำหรับคณาจารย์นะครับผู้สอน และก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อนักเรียนของศูนย์ตาดีกาของเรานั้นได้ขยายเพิ่มขึ้นเป็นชั้น 4 5 6 นะครับถ้าท่านนายกสภาก็ได้อนุมัติเงินอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะมาสร้างอาคารหลังที่2นะครับซึ่งเป็นอาคารสำหรับนักเรียนที่จะเรียนชั้นป. 4 5 6 นะครับและก็มีความเด่นก็คือในห้องเรียนนั้นจะมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับมีโปรเจคเตอร์นะครับในห้องเรียนนะครับและก็ในก่อนหน้านี้ก็จะมีห้องคอมพิวเตอร์นะครับให้สำหรับนักเรียนที่เรียนที่นี่และก็มีครูผู้สอนเนี่ยประธานศูนย์ตาดีกา1คนและก็ครูผู้สอนเนี่ย6คนนะครับรวมเป็น7คนก็ทั้งหมดนั้นมีวุฒิปริญญาตรีนะครับ จบปีมีใช่ครับก็คือจบเป็นศิษย์เก่าของสถาบันอิสลามราชศึกษานะครับเราภูมิใจที่ศิษย์เก่าเรานั้นสามารถที่จะนำความรู้มาสานต่อมาปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับลูกๆนะครับแล้วก็ประธานศูนย์เองก็จบปริญญาโทด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่นนะครับของศูนย์ตาดีกาแห่งนี้นะครับมีผู้เรียนที่ได้รับการคัดสรรและก็คัดเลือกคุณภาพนะครับมาสอนกับลูกๆของผู้ปกครองทุกคนนะครับ
ทราบว่าที่นี่มีการ
ครับ
ทำหลักสูตรขึ้นมาเองซึ่งมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
ใช่ครับก็ประเด็นที่2ที่มีความต่างครับจากตาดีกาอื่นก็คือเราได้ระดมความรู้ของอาจารย์ของเรานะครับในสถาบันอิสลามเนี่ยซึ่งเป็นด็อกเตอร์นะครับแล้วก็ระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์นี่มาระดมนะครับความคิดและก็นะครับสมองนี่มาสร้างหลักสูตรเองเราไม่ได้เอาหลักสูตรของที่ใดที่หนึ่งแต่เราเป็นการบูรณาการหลักสูตรที่อาจารย์แต่ละท่านได้เสนอแนะว่าควรมีรายวิชานี้ควรมีเนื้อหานี้ในรายวิชานี้ทั้งหมดก็จะเป็นหลักสูตรแล้วก็หลักสูตรที่เราทำนี่ก็จะมีการทบทวนเป็นระยะระยะนะครับคือสร้างแล้วเสร็จแล้วนี่สอนแล้วเราก็มาทบทวนว่าควรเพิ่มเติมอะไรอีกไหมก็จะเป็นกระบวนการที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องครับสำหรับการ เปิดตาดีกาและก็เปิดสอนหลักสูตรที่เต็มไปด้วยนะครับคุณภาพให้กับผู้เรียนของเราทุกคนครับ
รองศาสตราจารย์ดร.อนิส พัฒนปรีชาวงศ์ผู้อำนวยการสถาบันอิสลามและอาหรับศึกษามนร.ได้กล่าวทิ้งท้ายว่าอาคารศูนย์สาธิตการศึกษาอิสลามตาดีกาแห่งนี้เป็นหนึ่งความตั้งใจของผู้บริหารมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้ให้ความสำคัญการพัฒนาด้านการศึกษาให้กับน้องๆหนูๆเยาวชนในพื้นที่โดยเชื่อมความรู้ต่างๆกับหลักการศาสนาอิสลามจึงได้ขยายห้องเรียนเปิดอาคารใหม่นี้เพื่อรองรับและครอบคลุมในอนาคตได้ทั้งอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัยมีห้องเรียนคอมพิวเตอร์และที่สำคัญเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนภายในรั้วมัสยิดของมหาวิทยาลัยมีการคัดสรรบรรดาผู้สอนที่จบสาขาวิชาโดยตรงซึ่งต้องจบการศึกษาระดับปริญญาตรีและตอบโจทย์ในทุกมิติให้กับเด็กนักเรียนอย่างต่อเนื่องหวังอย่างยิ่งว่าตาดีกาแห่งนี้จะเป็นโมเดลตาดีกาคุณภาพด้านเนื้อหาการเรียนการสอนที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองในพื้นที่ต่อไป มูฮัมหมัด ราฟี มาดากากุล สำนักข่าวไว้รายงาน ตามติดแดนใต้ครั้งใหม่ในโอกาสหน้าเวลาเดิมครับ